อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาอยู่แถวย่านเจริญกรุงนี่เองนะครับผมบอกได้เลยฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีหนึ่งร้านอาหารที่อยู่เป็นตำนานอยู่ที่ถนนเส้นนี้เลยนะครับผมกับร้านนี้เลยครับข้าวต้มเป็ดเล่าตี๋นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ฮะที่มาที่ร้านแห่งนี้ก็จะไม่กินเมนูนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือข้าวต้มเป็ดนั่นเองนี่ข้าวต้มเป็ดที่นี่เนี่ยความพิเศษก็คือว่าข้าวของเขาเนี่ยเขาเอาเพียงแค่ลวกน้ำนั่นเองคือการลวกน้ำเฉยๆเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้เหมือนกับว่า texture ของตัวข้าวเนี่ยยังเป็นเม็ดๆอยู่นั่นเองเดี๋ยวลองชิมกันก่อน โหท่านผู้ชมจะต้องไม่ทิ้งความเป็นจีนคือ 1 มีขึ้นช่าย 2 คือกระเทียมพริกไทยต้องหอมอันเนี้ยน้ำแกงมีกลิ่นพวกนี้ครบถ้วนเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องในก็มีครบเลยอ่ะเยี่ยมจริงๆเลยท่านผู้ชมครับไม่ได้มีเพียงแค่ข้าวต้มอย่างเดียวนะครับผมเกาเหลาก็มีเป็นเกาเหลาซี่โครงหมูอ่อนนั่นเองนี่ผมบอกเลยนะว่าแบบชิ้นมาแบบชิ้นเป้งๆเลย ยังไม่หมดนี่มีนี่อีกเกาเหลาปีกเป็ด โอ้โหวันนี้เจอข้าวต้มระดับตำนานไปแล้วนะครับก็ขาดไม่ได้เลยฮะกับนี่ครับผมใบชาตาชาตามือนั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยก็ตำนานเหมือนกันนะครับผมทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะฮะเรียกได้ว่าปิดท้ายมื้ออร่อยเนี่ยได้ดีมากๆเลยล่ะครับผม ทานแล้วหอมปากหอมคอจริงๆท่านผู้ชมอย่าลืมนะปิดท้ายมื้ออร่อยเนี่ยต้องนี่เลยใบชาตาชาตามือครับผมแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมทุกสัปดาห์ครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value แล้วก็ CJ Express นะครับซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ได้บุญนะฮะหรือว่าซื้อทานเองเนี่ยก็สุขภาพดีฝากไว้ด้วยครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันครับกับนิกเล่งหงครับกับช่วงอร่อยยกนิ้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าสัปดาห์หน้านิกจะพาไปอร่อยที่ไหนกันต่อครับ